ทุกคนกำลังหา ไอ ดี ไก่ตัน วี สี่ เล่นกันอยู่ใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Nemo Shop ร้านบริการขายไก่ตัน วี สี่ มีทั้งเผ่ากูล เผ่ามิง เผ่าปลา เผ่าไซบอร์ก เผ่ามนุษย์ และเผ่าสกายเปีย หากใครสนใจ ลิงก์เพจอยู่ด้านล่าง อย่าลืมไปใช้บริการกันนะ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ใช่ผม PorGi วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้รับข่าวมาจาก อ่าทาง Blox Fruits นะว่า ดาบ Triple Katana เนี่ยมันจะอัปเดตใหม่ คือว่าอาจจะปรับใหม่อาจจะทำให้โหดขึ้น เพราะว่าปกติเนี่ยดาบ Triple Katana เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากและ มันไม่ได้ดีเท่าที่แบบที่ควรอ่ะ คือบอกเลยว่ามันมันกากอ่ะเอาง่ายๆเลย มันมันกากจนถึงขั้นไหนก็คือ จนคนย้ายไปใช้แบบดาบโอเวอร์เด้งกันหมดแล้วอ่ะ แถมดาบโอเวอร์เด้งคือบอกเลยว่าหาง่ายกว่าเยอะเลย แต่ว่าอาจจะทำยากนิดหน่อยแต่ว่า เทียบจริงๆอ่ะผมไปใช้ดาบโอเด้งดีกว่าเพราะว่าทั้งแรงกว่าแล้วก็หาง่ายกว่าใช่ไหมทุกคน คือทาง Blox Fruits เนี่ยเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังเป็นครั้งที่สองนะทุกคนมา อ่าพี่ได้แคปภาพมาสองภาพนะครับผมจาก อาร์ พี Indra หนึ่งโอเคมา เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง คือเขาจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงใน Triple Katana จะทำให้คุณ ใช้มันมากขึ้น อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าจะทำจะใช้ได้มากขึ้นยังไง อาจจะแบบ ปรับให้คนใช้มันมันมันเยอะขึ้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้หาดาบ Triple Katana เนี่ยพี่บอกเลยว่าให้รีบหาเลยทีเดียว เพราะว่า มันหายาก และอาจจะแบบปรับให้มันโหดขึ้นจะได้แบบมีดาบใช้เร็วๆเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง ตัวอย่างนะครับ skill แรก skill Z หนึ่งสองสาม โอ้โห แค่นี้เหรอ โอเค ต่อมา skill X ปึ๊บ มัน มันไม่เท่เท่าไหร่อ่ะ เอาจริงนะมันมันแค่แบบพุ่งไปอย่างเงี้ย แค่เนี้ย <laughs> บอกเลยว่ามันอ่อนอะโอเคสำหรับ ไอ ดี ที่พี่ยืมมานะครับ มาจากช่องโคโค่มินนะครับ ถ้าเกิดใครอยากไปติดตามก็ไปติดตามกันได้ บอกเลยว่าดาบ Triple Katana เป็นดาบที่พี่ชอบมากเพราะว่ามันเท่ คือแบบเป็นดาบโซโล่อะเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน